จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราบอกว่าเราจะมาดูบรรยากาศการรับนาฬิกา G-Shock นะครับ X Dragon Ball Z นะครับ และนี่คือช่อง Speedmaster Trading Channel นะครับผมเราจะอวดนาฬิกา Dragon Ball Z นะครับ ให้ทุกคนรู้ว่ามันสวยขนาดไหนตามเลยครับผม สำหรับ G-Shock X Dragon Ball Z นะครับ ก็ในช็อปไทยนะครับนำเข้ามาเพียงแค่ 200 เรือนนะครับ แล้วก็เป็นตัวพิเศษของงาน Central International Watch Fair นะครับผม 2020 อะไรเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
ราคาตอนที่จองนะครับ 9,000 บาทนะครับ แต่ว่าในตลาดตอนนี้ที่เขา resale กันก็ประมาณ 15,000 ขึ้นไปนะครับ
ถึงแล้ว
อันนี้เราก็ถึงบูธแล้วนะครับ ก็เป็นบูธในการรับนาฬิกานะครับ แล้วก็ ต่อคิวเหมือนเดิมนะครับ Social Distancing นะครับผม ใครที่จองไม่ได้ผมก็สมน้ำหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าอ่อนเองนะครับ คนเก่งเท่านั้นนะครับที่จะจองได้ แต่ว่าอันนี้พอดีว่าผมจองไม่ทันเหมือนกันนะครับ Dragon Ball Z แต่ว่าพอดีเพื่อนผมเขาจองได้พอดีก็เลยมอบเรือนนี้ให้ผมนะครับ ในราคา 20,000 บาทนะ อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ สวย สวยสวยมาก สีส้มอ่ะคือเป็นผมเป็นคนชอบสีส้มอยู่แล้วนะครับ แล้วมีลายการ์ตูน dragonball ด้วย เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวไปรีวิวละเอียดอีกทีนะครับ แต่ว่าชอบมากเลยครับเนี่ย
เดินช้าแปลงร่าง
เราจะมา unboxing ครับ แกะกล่องอวดทุกคนนะครับ ย้ำว่าอวดนะครับ เราไม่ขายเราอวดนะครับ กล่องนะครับเป็นสีส้มนะครับ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ตัว G นะครับ ตัว G นี่น่าจะมาจากอะไรนะครับ Girl Generation นะครับ ใช่ไหม
ชอบ
อ๋อ G-Shock โอ้โหไม่แก้เลยอ่ะ แล้วก็มี dragonball Z ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของลูก dragonball ลูกนี้นะครับ อันนี้เราแกะกล่องก่อนนะครับ โอ้ยตื่นเต้นมากนะครับ เคยถามผมไหมผมอายหรือเปล่า เอ้ย เป็นไงแล้ว กล่องสวยงามมันเป็นคือมันเป็นสีส้มที่สวยนะครับ มันกล่องก็เขียนนี่ครับ G-Shock Dragon Ball Z นะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ G-Shock แล้วก็ Dragon Ball Z นะครับ มีรูป Dragon Ball นะครับ ตั้งแต่เลข1นะครับ 2 3 4 5 6 7 เลยนะครับ แล้วก็มีตัว G นะครับ อันนี้จะเป็น เลข 4 นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับดูนะครับ มี G นะครับ แล้วก็มีเลข 1 นะครับ 2 3 นะครับ แล้วก็มี G นะครับ 5 6 7 นะครับ G นะครับ แล้วก็อันนี้แกะมานะครับ เป็นนาฬิกานะครับ สวยงามมากนะครับ ทุกคน แล้วก็มีรูปของ โกคูนะครับ หรือโงกุนนะครับ ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วก็เป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับซุปเปอร์ไซย่า3ก็มีนะครับ แล้วก็มีตอนที่ ภาคเซลนะครับ marker นี้ละเอียดมากนะครับ อย่างเช่นตรงจุดของ 12 นาฬิกานะครับ 3 นาฬิกา 6 นาฬิกา 9 นาฬิกาจะเป็น marker สีทองแล้วก็มีสีส้มนะครับผม ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรูป dragonball รูปที่เป็น 4 ดาวนะครับ คือว่าในเรื่องนะครับ พระเอกของเราโงกุนครับ เกิดในกับปู่นะปู่เก็บมาเลี้ยง ก็คือเขาตกมาจากดาวไซย่านะครับ แล้วคุณปู่เนี่ย มี dragonball ประจำตัวเป็นรูป dragonball ที่เป็น 4 ดาวอย่างนี้นะครับ แล้วมีวันหนึ่ง โงกุนตื่นมาแล้วปู่ตายนะครับ ปู่เสียนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่หา dragonball นะครับโงกุนก็จะเน้นกับลูกบอล 4 ดาวมากๆนะครับ แล้ว G-Shock ก็ได้เอา ตรงจุดนี้นะครับ มาใส่เป็น marker ในนาฬิกาของเรานะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงเลข 3 นาฬิกานะครับ จะมี ตัวหนังสือเขียนว่า Z นะครับ ซึ่ง Dragon Ball Z เป็น Dragon Ball ภาคที่ ถือว่าสนุกที่สุดนะครับ ดังที่สุดเป็นอนิเมะที่ดังไปถึงทั่วโลกนะครับเป็นภาคที่พวกโงกุนนะครับ พวกพระเอกของเราแต่สู้กับดาวชาวไซย่านะครับ แล้วก็บุกไปถึงดาวนาแม็กสู้กับฟรีเซอร์นะครับเป็นบอสใหญ่ แล้วก็โงกุนได้เป็นซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกนะครับ ในช่วงท้ายของภาคนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็ได้ inspiration นะครับ มาจากภาค Dragon Ball Z นะครับ ในส่วนของงาน Central International Watch Fair นะครับ ก็จะมีจนถึงถ้าเป็นที่ชิดลมนะครับ ก็มีจนถึงวันที่ 14 กันยานี้นะครับ ส่วนช็อปอื่นๆใน central ทุกสาขานะครับจะลดราคานาฬิกาจนถึง กว่า 30 กันยานะครับ ส่วนนาฬิกาของ Dragon Ball Z แล้วก็ One Piece นะครับ ก็หาซื้อไม่ได้นะครับในช็อปเพราะว่าจองหมดตั้งแต่นาทีแรกนะครับ อยากดูคลิปรีวิววันพีชก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปเก่าของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เข้าไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับการอวดนะครับ อวดนาฬิกา G-Shock Dragon Ball Z นะครับในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง Speedmaster Trading นะครับผม ไปแล้วก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ